ร้านแว่นตาขวัญใจวัยเกษียณแว่นอินเตอร์เพชรเกษม 79 เป็นสมาชิกกันยาวนานตัดตั้งแต่ 77 ปี ตอนนี้ 82 ปี ก็ยังใช้บริการแว่นอินเตอร์เพชรเกษม 79 อยู่ ใครที่มองหาร้านแว่นตาเพื่อดูแลสุขภาพสายตาคุณพ่อคุณแม่มาที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านแว่นตาประสบการณ์มากกว่า 20 ปี ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทุกขั้นตอนแม่นยำที่สุดในย่านนี้ อย่ามัวแต่กังวล อย่ามัวแต่กลัวว่าแว่นสั่งตัดจะต้องมีราคาแพง ไม่มีอะไรแพงไปกว่าการมองเห็นในชีวิตประจำวันของเรา สุขภาพตาที่ดี การมองเห็นที่ชัดเจน เกิดจากการดูแลของตัวเราเอง ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าตัวเองมีปัญหาสายตาหรือไม่ แวะมาตรวจวัดสายตาได้ฟรีที่แว่นอินเตอร์เพชรเกษม 79 ร้านเราเปิดบริการทุกวัน 8 โมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง ดูจบแล้วฝากกดติดตามแว่นอินเตอร์เพชรเกษม 79 ด้วยนะครับ ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ